น้ำดอก สวัสดีครับ วันนี้นะครับ พอดีผมแวะมาอยู่กับพี่มนตรีนะครับ มนตรีศรีมาด้วยเนาะ
แม่นครับ
มนตรีศรีมานะครับ ที่อยู่บ้านหัวนา ตำบลหนองจิกอำเภอบรบือจังหวัดมหาสารคามนะครับ พอดี มาดูในเรื่องของจุลินทรีย์ ดร.ดินนะครับ ช่วยในเรื่องของการดับกลิ่นนะครับ เรื่องของสิ่งปฏิกูลนะครับ ในห้องน้ำห้องส้วม ท่อระบายน้ำห้องครัวนะครับรางระบายน้ำแม้กระทั่ง ขยะนะครับบ่อขยะถังขยะต่างๆ พอดีพี่มนตรีใช้แล้วปรากฏว่าโอเคก็เลย แจ้งให้ผมทราบผมก็เลยมาติดตามนะครับ มีเคสหนึ่งนะครับพี่มนตรี ใช้นะครับไอตัว ถุงขาวนี้นะครับ ถุงเล็กนะครับ ในส่วนของผลิตภัณฑ์ตัวใหม่ของจุลินทรีย์ดร.ดินนะครับ เรื่องของกลิ่นต่างๆนะครับ พอดีพี่มนนะครับ แจ้งในเรื่องของ นี่ยังก็ไอ เอาหัวปลา
หัวปลาหมอที่เราใช้ส่วนหางมันไว้ทำกับข้าวหัวมันกินไม่ได้
เอา กินไม่ได้นะครับ
ที่แรกคิดว่าจะเอาทิ้งครับทีแรกคิดว่าจะเอาทิ้งแต่คิดไปคิดมาได้ยินเสียงเจ้าของไอ้
อันนี้
ตัวนี้แหละเขาบอกว่ามีวิธีดับกลิ่นดับอะไรแล้วก็ช่วยให้เป็นสารอาหารโปรตีนให้พืชอย่างเงี้ยผมก็เลยเอาทดลองดูครับ
ครับ
แต่ตอนแรกนะผมว่าจะเอาทิ้งแล้วส่งกลิ่นเหม็นแมงวันหัวเขียวนี่เต็มกลิ่นโอ้โหรบกวนไปไม่รู้กี่เมตรนะครับประมาณ50-60 เมตรได้แต่ ทีนี้เจ้าของ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับเขาบอกให้เอามาลองดู ผมก็เอามาใส่ดู ใส่แค่ซองเดียวครับกับหัวปลาหมอน่าจะประมาณครึ่งถัง
ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการหมักปลานะครับ ที่เราหมักในการทำปุ๋ยนะครับ ปกติแล้วมันจะมีกลิ่นเหม็นนะครับ แทบจะใช้งานไม่ค่อยได้เลยนะครับ คุณสมบัติในเรื่องของการนำปลามาหมักก็คือมันจะได้ในเรื่องของอาหารของพืชก็คืออะมิโนนะครับ โปรตีนก็จะ เปลี่ยนในรูปของจุลินทรีย์นะจะเปลี่ยนจากโปรตีนกลายเป็นอะมิโนแล้วก็ไปให้อาหารกับพืชได้ ท่านจะเห็นหนอนโยเยะโยเยะนะครับผม
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือจากการที่แมลงวันนะครับ
แต่กลิ่นไม่มีครับกลิ่นไม่มี
แต่กินเนี่ยถามว่ามีไหมก็มีอยู่นะครับ
มีครับแต่แทบจะไม่มีอ่ะ
มีอยู่ แทบจะไม่มีจริงๆแล้วถ้าเกิดว่า เราได้ปลาสดมาเลยนะครับทำการหมักเงี้ยกลิ่นมันแทบจะไม่มีเลย อันนี้ถามว่ามันมีกลิ่นไหมก็มีบ้างนะครับ แต่ว่าประมาณ
10% ครับ
10% นะครับกลิ่น สำหรับท่านไหนนะครับ ที่เคยหมักปลาท่านน่าจะรู้นะครับ ว่ากลิ่นมันเหม็นจริงนะครับกลิ่นเหม็นจริง นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะลง
นี่แหละครับผมใส่เนี่ยถังนี้ใส่แค่ซองเดียวแค่ซองเดียวนี่แหละครับ
ถ่ายในถังนี้เนี่ย ซองเดียวนะครับซองเดียวสำหรับใครสนใจที่ในเรื่องของการ หมักจากปลานะครับหมักปลาในการให้เป็นอาหารแล้วก็ให้เป็นปุ๋ยกับพืชนะครับ สามารถที่จะสอบถามเดี๋ยวผมจะลงเบอร์พี่เขาให้นะครับว่าทำยังไง เดี๋ยวก็จะมีการเอาปลาขึ้นอีกนะครับ แล้วก็ผมก็แนะนำให้ไม่ต้องรอเป็นวันนะครับ คือไม่ต้องให้หัวปลามันมีกลิ่นเหม็นนะครับ เรื่องของหนอนเรื่องของอะไรต่างๆ
ตรงนี้ครับ
ก็จะไม่มีด้วยนะครับผมครับ เดี๋ยวยังไงถ้าใครสนใจก็สอบถามมากับพี่มนได้เลยนะครับผม สนใจอยากสั่งซื้ออย่างเงี้ยก็มาหาติดต่อมากับพี่มนได้เลย อันนี้ก็พอจะมีกลิ่นบ้างนะครับ ผมหมักได้กี่วันแล้วพี่เนี่ย
หมัก
น่าจะวันไหน
วันนี้วัน
น่าจะวันศุกร์ไหม
3 วันแล้วครับ
โอ้หมักได้แค่3 วัน
3 วัน 4 วันนี้
ครับผมครับ นะครับผม เดี๋ยวตอนท้ายคลิปผมจะลงเบอร์โทรให้นะครับ เดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะครับผม ฝากเบอร์โทรด้วยครับผม เผื่อมีคนสนใจสอบถาม
065 2939187
ครับผม
มนตรีศรีมา
ครับผม เดี๋ยวผมลงเบอร์ให้อีกรอบนะครับ0
652939187
เอาย้ำอีกนะครับ065 29ยังก่อนพี่
39
39
187
187 065 2939 187นะครับผมครับ เบอร์นี้เลยนะครับผม
เดี๋ยวเขาโทรมาถามซื้ออยู่เลย ต้องจังหวัด
065นะครับ2939187นะครับพอดี ที่เขาทำสวนด้วยนะครับ ใครสนใจเรื่องของไผ่ก็โทรมาสอบถามด้วยเลี้ยงปลาต่างๆนะครับ มีประสบการณ์ พี่เจ้าเฮ็ดมาจากปีแล้ว2-3 ปีเนาะ
3 ปี
3 ปีนะครับผม ทำแบบพอเพียงนะครับ สั่งพันไผ่ได้ไหมพี่
ได้
ได้นะครับผมพันไผ่นะครับพันไผ่มีไผ่อะไรบ้างครับผมแนะนำได้เลยครับ
กินตรงอย่างเดียวครับช่วงนี้
กิมซุงอย่างเดียวนะครับผม
บงหวาน
ราคาแหละครับ
ปลาของผมยัง
โอ้ไม่ไผ่ราคาเท่าไหร่ถ้าสั่งราคาถูกไหม
ตัวละ50 บาทครับ
ต้นละ50 บาทนะครับผม
แต่มารับเอง ต่ำกว่านี้
ก็ ครับผมที่อยู่ก็ โทรมาสอบถามก่อนนะครับอยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับอยู่ที่อำเภอบรบือนะครับตำบลหนองจิกนะครับ ถ้าใครอยากเข้ามาชมเข้ามาดูก็เข้ามาชมเข้ามาสอบถามได้สั่งพันก็สั่งมาก่อนนะครับถ้ามาซื้อก็ราคากันเองนะครับผม ติดต่อ ต่อราคาได้ครับผมครับ ครับผม วันนี้ก็ มาให้ท่านดูนะครับในส่วนของผลิตภัณฑ์ดร.ดินนะครับ แก้ไขปัญหาเรื่องกลิ่น สำหรับเรื่องอื่นๆนะครับ ก็จะมีคลิปอีกรอบหนึ่งนะครับ
นี่บ่อปลาผมก็ใส่
อันนี้ บ่อปลาก็ใส่นะครับผม แล้วก็ในเรื่องของกลิ่นเรื่องของห้องส้วมร่องระบายน้ำต่างๆตอนนี้ก็ เดี๋ยวท่านจะได้ชมหลาย ๆ คลิปนะครับ เนื่องจากว่ามีนะครับ มีหลาย ๆ ท่านนะครับที่เอาไปใช้นะครับในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นแถวกรุงเทพนะครับ ที่ร่องระบายน้ำเหม็นๆนะครับ เรื่องของ ฟาร์มเป็ดบ้างฟาร์มหมูฟาร์มไก่บ้างนะครับ เดี๋ยวก็จะได้ลงคลิปเรื่อยๆนะครับผม ใช้ได้หมดนะครับในเรื่องของกลิ่นแล้วก็เรื่องของการ ทำให้สภาพแวดล้อมมันกลับมาดีนะครับ น้ำเสียน้ำเน่าเสียต่างๆอย่างเงี้ยนะครับผมครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมในวันนี้ครับผม เจ้าขายเด้อ
ขาย
นี่ กำไรถูก